เขาบอกอันนี้เป็นสารสกัดจากถั่วเน่านะถอนพิษจากวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้นะครับอ่าถั่วเน่าเป็นอย่างไรนี่ เนี่ยอย่างนี้นะฮะนัตโตะนั่นเองนะครับนะที่คนญี่ปุ่นก็ชอบกินนะเป็นการหมักมานะครับซึ่งคนไทยเนี่ยบางคนอาจจะไม่ชอบนะแต่นี่คนญี่ปุ่นก็ชอบกินเขาบอกเนี่ยถ้าไปสกัดสารจากถั่วเน่ามาใช้นะครับนะจะสามารถล้างพิษ โปรตีนหนามจากวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้นะครับอ่าแล้วก็ยังมีสูตรด้วยนะนอกจาก ตัวถั่วเน่าแล้วสารสกัดจากขมิ้นชันแล้วก็สับปะรดถ้าใช้รวมกันยิ่งประสิทธิผลดีอีกนะครับอ่า นี่คราวนี้มาเป็น สมุนไพรบ้างนะครับซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเป็นเคมีนะครับสารเคมีซึ่งอ้างโดยคนที่ไม่ใช่หมอเลยนะครับแต่คราวนี้มันน่ากลัวเขาว่าคนที่อ้างเนี่ยเป็นหมอนะครับ อ่าไปดูว่าใคร ปีเตอร์แมคคาลานั่นเองนะครับคนนี้เป็นหมอเชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าถามใครเนี่ยคนก็นึกถึงแล้วว่าเขาเป็นหมอที่เผยแพร่ข่าวปลอมเกี่ยวกับวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยจนตอนนี้ ถามใครว่าปีเตอร์แมคคาลาคือใครเนี่ยไม่มีใครนึกถึงว่าเป็นหมอเกี่ยวกับโรคหัวใจแล้วไอ้ที่สิ่งที่เรียนมาเนี่ยทิ้งไม่ได้เลยนะตอนนี้ถ้าพูดถึงปีเตอร์แมคคาลาก็ต้องพูดว่าเป็นหมอที่เผยแพร่ข่าวปลอมเกี่ยวกับวัคซีนโควิด
ครับ
สิบเก้า อยู่อย่างต่อเนื่องนั่นเองซึ่งตอนที่โควิดระบาดใหม่ๆนะครับเขามีสูตรด้วยนะในการรักษาโควิดเรียกว่าแมคคาลาโปรโตคอลนะ
ครับ
ซึ่งสิ่งที่เขาใช้รักษาเนี่ยคือไฮดรอกซีโคลโรควินแล้วก็ไอเวอร์เมกตินนั่นเองนะครับซึ่งเป็นยาฆ่าพยาธิกับยารักษาโรคมาลาเรียเนี่ยนะซึ่งเขาไม่รับรองว่าใช้ในการรักษาโควิด สิบเก้า เนี่ยแต่เขาก็ยังมาเนี่ยมาทางสร้างความเข้าใจผิดว่าไอ้สองตัวเนี้ยรักษาโควิด สิบเก้า ได้ซึ่งตอนนี้กลับมานะ โควิดซาลงแล้วแต่ว่าคนฉีดวัคซีนกันเยอะขึ้นก็มาอ้างอีกนะมีสูตรใหม่นะคราวนี้เรียกว่า Base Spike Detoxification นะสูตรการล้างพิษโปรตีนหนามจากวัคซีนนะครับอ่าเป็นส่วนผสมของนะนัตโตไคเนสนะเอนไซม์จากถั่วเน่าแล้วก็มีสารสกัดขมิ้นชันแล้วก็สารสกัดจากสับปะรดนั่นเองเนี่ยเป็นสูตรเลยนะ ซึ่งต้องบอกว่าเขาบอกว่าไอ้ที่เขามาอ้างเนี่ยไม่ได้อ้างมั่วๆนะมีงานวิจัยด้วยนะนี่นะฮะเพิ่มความน่าเชื่อถือด้วยการอ้างงานวิจัย อันนี้เป็นงานวิจัยเมื่อ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับของธานิคาวะและคณะนะครับ ตีพิมพ์วารสารโมเลกุลสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสอง เขาไปศึกษา นัตโตคินเนสนะเป็นสารสกัดจากถั่วเน่านี่แหละ เขาไปพบว่าสามารถทำลายโปรตีนหนามจากวัคซีนโควิด สิบเก้า จึงตั้งสมมติฐานว่านัตโตคินเนสเนี่ย จากถั่วเน่าสามารถใช้ป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้นะอ่านี่คือสิ่งที่เขาทดลองนะแต่อย่างไรก็ดีการทดลองครั้งนี้ เป็นการทดลองกับเซลล์ในหลอดทดลองนะครับ ยังไม่มีการทดลองในสิ่งมีชีวิตเลยนะครับ ดังนั้นจึงไม่สามารถยืนยันได้ว่ามันจะสามารถใช้ป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือทำลายโปรตีนหนามนะทั้งจากวัคซีนหรือจากไวรัสได้นะครับอ่าและในเนื้อหาเนี่ยไม่ได้พูดด้วยนะว่าเจ้าสารสกัดจากไข่เน่าเนี่ยมีคุณสมบัติในการล้างพิษของวัคซีนไม่ได้พูดเลยนะครับอ่าแต่ว่าทางปีเตอร์แมคคาลาเอาไปอ้างแล้วนะนี่คือสิ่งที่เขาอ้างจากงานวิจัยคือเป็นการบิดเบือนนะคือเขาแค่ทดลองใน หลอดทดลองยังไม่ทดลองกับมนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตเลยนะแล้วก็ไม่มีคุณสมบัติในการล้างพิษด้วย นอกจากนี้ทางปีเตอร์แมคคาลาก็อ้างงานวิจัยของตัวเองด้วยนะอ่านี่เขามีการ ไปตีพิมพ์นะเป็นงานวิจัยแบบเชิงปริทัศน์ก็คือเอางานวิจัยอื่นมารีวิวนะฮะแล้วก็อ้างว่าเนี่ย ส่วนผสมของทั้งถั่วเน่านะสับปะรดแล้วก็ขมิ้นชันเนี่ยช่วยในการล้างพิษได้นะครับนะตีพิมพ์แล้วนะ อย่างที่เรารู้กัน เดี๋ยวนี้ฟังคำพูดของหมอหรืองานวิจัยเนี่ยก็ยังเชื่อไม่ได้นะต้องดูก่อนว่าประวัติเขาเป็นอย่างไรงานวิจัยนั้นเป็นรูปแบบไหนมีความน่าเชื่อถือหรือเปล่าวารสารชิ้นนี้ชื่อว่า Journal of American Physician and Surgeon นะครับ และเป็นของหน่วยงานที่ชื่อว่า Association of American Physician and Surgeon ก็แปลเป็นไทยก็เหมือนเป็นสมาคม แพทย์และศัลยแพทย์ของอเมริกาอ่ะฟังแค่นี้น่าเชื่อถือนะอ่ะโลโก้ เอ เอ พี เอส
ครับ
อ่าดูน่าเชื่อถือนะอ่าเป็นวารสารที่สมาคมแพทย์อเมริกาให้การรับรองแต่จริงๆแล้วถือว่าเป็นสมาคมที่ไม่น่าเชื่อถืออย่างมากเลยนะครับสมาคมนี้นะ
เป็นยังไง?
เขาบอกเป็นสมาคมที่นะครับตั้งขึ้นมานะเพื่อ ยึดหลักการสนับสนุนแนวคิดอนุรักษ์นิยมเป็นที่ตั้ง อ่าหน่วยงานแพทย์นะครับที่ทำงานโดยยึดหลักแนวคิดอนุรักษ์นิยมเป็นที่ตั้งคือถ้าเป็นหน่วยงานทางการแพทย์เนี่ยหรือวิทยาศาสตร์เนี่ยจริงๆแล้วต้องไม่มีตั้งโจทย์ไว้ก่อนว่าสนับสนุนแนวคิดไหนนะอ่าต้องไม่รับใช้การเมืองนะครับไม่งั้นผลที่ออกมาเนี่ยมันจะไม่น่าเชื่อถือนะและนอกจากนี้ หน่วยงานนี้นะครับแล้วก็วารสารเนี่ยมีแนวคิด ที่อ้างสิ่งที่เป็นวิทยาศาสตร์เทียมเยอะมากเลยนะทั้งบอกว่าโรคเอดส์ไม่ได้เกิดจากไวรัส
ครับ
เอช ไอ วี การฉีดวัคซีนเพิ่มความเสี่ยงเป็นโรคออทิสติก การทำแท้งทำให้สตรีเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมนะแต่ละเรื่องเนี่ย เป็นวิทยาศาสตร์เทียมทั้งนั้นเลยนะเป็นสิ่งที่ไม่เป็นจริงทั้งนั้นเลยนี่คือเนื้อหาที่ทางสมาคมนี้และวารสารนี้ให้การสนับสนุนก็ดูไม่น่าเชื่อถือแล้วนะอ่า ซึ่งก็ให้ทางปีเตอร์แมคคาลาเนี่ยตีพิมพ์ ผลงานวิจัยอ่ะไปดูกันหน่อยว่าตกลงเรื่องราวเนี่ยที่ปีเตอร์แมคคาลานำเสนอในงานวิจัยของเขามีอะไรบ้างเขาก็ไปดูงานวิจัยอื่นๆนะบอกว่าสารสกัดจากถั่วเน่าขมิ้นชันแล้วก็สับปะรดเนี่ย มีผลในการกำจัดโปรตีนหนามนะทั้งหมดเลยแต่ทั้งหมดเนี่ยเป็นการทดลองในหลอดทดลองบางอันก็เป็นการจำลองทางคอมพิวเตอร์ไม่มีอันไหนที่ทดลองในสิ่งมีชีวิตเลยนะครับ อ่าซึ่ง ประเด็นเนี้ยในงานวิจัยเขาก็เขียนไว้นะที่ทางปีเตอร์แมคคาลาและคณะเนี่ยก็เขียนไว้เหมือนกันว่าทั้งหมดเนี้ยเป็นสิ่งที่ยังไม่มีการทดลองในสิ่งมีชีวิตนะจึงไม่สามารถยืนยันได้ว่ามีผลในการรักษาหรือเปล่าจนกว่าจะมีการทดลองแบบสุ่มและมีกลุ่มควบคุมถึงจะยืนยันได้อันนี้ตัวเองก็เขียนไว้ในงานวิจัยแต่ปรากฏว่าพอเอาเข้าจริงก็ยังมาโฆษณาอีกว่ามันสามารถใช้ได้จริง นะก็เป็นการบิดเบือนงานวิจัยของตัวเองด้วยนะซึ่งไม่รู้ว่าไอ้คนที่เขียน ข้อจำกัดเนี้ยเป็นทีมงานหรือเปล่านะครับแต่เจ้าตัวเนี่ย ไม่สนใจเลยนะว่าจริงๆมีข้อจำกัดอยู่ไม่เคยทดลองในสิ่งมีชีวิตนะครับ ไม่สามารถยืนยันได้ว่ารักษาได้จริงนะแต่ตัวเองก็ยังมานำเสนอสูตรนี้ให้คนไปเชื่อกันนะครับ คำถามคือแล้วถ้าเกิดมันเห็นผลในหลอดทดลองแล้วเนี่ย อ่ามันจะเป็นไปได้ไหมว่ามันอาจจะรักษาคนได้นะครับอ่าคนที่ให้ความเห็นในเรื่องนี้ก็คือดอกเตอร์อีกอร์ โคเทอร์บาสนะภาควิชาวิทยาศาสตร์การแพทย์มหาวิทยาลัยอาร์คันซอนะครับสหรัฐอเมริกาเขาบอกว่าการทดลองในหลอดทดลองเนี่ยไม่สามารถยืนยันผลว่าจะสามารถใช้ในการรักษามนุษย์ได้นะครับ นะมีสารเคมีจากพืชมากมายที่ให้ผลการทดลองในการป้องกันการติดเชื้อไวรัสต่างๆได้อย่างดีในหลอดทดลองนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับพอใช้ในการทดลองกับสัตว์กับสิ่งมีชีวิตเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะฮะ ดังนั้นโอกาสที่จะใช้เป็นยารักษามนุษย์เนี่ย จึงมีความเป็นไปได้น้อยมากก็คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมีประสิทธิผลได้ดีในหลอดทดลอง แต่อาจจะสิบตัวอย่างเนี่ยเอามาทดลองในสัตว์อาจจะเหลือแค่หนึ่ง หลังจากนั้นมาทดลองในมนุษย์อาจจะเหลือแค่หนึ่งในร้อย นะครับ เนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นสำเร็จแล้วในหลอดทดลอง มันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกตัวจะสำเร็จกับมนุษย์ต้องเกิดจากการทดลองเป็นขั้นเป็นตอนไปครับดังนั้นความสำเร็จในการทดลอง จากหลอดทดลองไม่สามารถมาอ้างอิงได้ว่าจะใช้รักษามนุษย์ได้นะ ซึ่งส่วนที่เป็นสาวกของกลุ่มต่อต้านวัคซีนหรือสาวกของปีเตอร์แมคคาลานะเขาก็พยายามจะเรียกว่าใช้ตรรกะวิบัติมาสร้างความชอบธรรมให้กับทางปีเตอร์แมคคาลาเขาบอกว่าเนี่ยที่ปีเตอร์แมคคาลาออกมาแนะนำสูตรเนี้ยเขาไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะอ่าเป็นการบอกสูตรยาเพื่อประโยชน์สาธารณะ แต่อีกฝ่ายนึงอ่ะบริษัทยาเนี่ยผลิตวัคซีนเพื่อหวังกำไรนะครับกลุ่มนั้นเนี่ยแนะนำให้ฉีดวัคซีนเพื่อค้ากำไรมากกว่าแต่ทางปีเตอร์แมคคาลาเนี่ย เขาไม่ได้เลยเลยนะเขาบอกสูตรมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายนะครับอ่าใครจะเชื่อก็เชื่อนะแต่วัคซีนเนี่ยบางทีมีการบังคับด้วยนะอันไหนก็แน่ที่ให้ประโยชน์กับสังคมมากกว่านี่คือเขาพยายามจะให้คนมองในมุมนี้ครับคำถามคือแล้วตกลงแพทย์ที่ออกมาต่อต้านวัคซีนเนี่ยโดยเฉพาะเปิดเผยข่าวปลอมเนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยจริงหรือเปล่านะ อย่างอันนี้ทาง fact check dot org เขาไปตรวจสอบไปเจอบริษัทหนึ่ง ชื่อว่า Wellness Company นะครับ อ่าเป็นบริษัทขายยานะครับ ซึ่งยาตัวหนึ่งที่อยู่ใน list ยาขายดีของเขานะชื่อว่า Spice Support นะ อ่าตัวนี้สีเหลืองนะเป็นยาที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากถั่วเน่าด้วยนะครับ แล้วคุณสมบัติเขาคืออะไรเนี่ยนี่นะในการถอนพิษจากโปรตีนหนามจากวัคซีนนั่นเองนะครับ อ่าตัวนี้เลยนะ ถามว่าแล้วทีมงาน ฝ่ายวิทยาศาสตร์ของบริษัทนี้คือใครนะครับ คือกลุ่มนี้ครับนี่คนทางซ้ายสุดปีเตอร์เมคลานะครับนี่นะหัวหน้าทีมนะ แล้วอีกสี่คนที่เหลือเนี่ยถ้าใครไป search ชื่อใน Google นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า fact check หรือ debunk ไปด้วยเนี่ย จะขึ้นมาหมดเลยว่ามีประวัติในการเผยแพร่ข่าวปลอมเกี่ยวกับวัคซีนหมดเลยนะครับอ่าคนทางขวาสุดเคลลี่เวตเตอรี่ก็บอกว่าใส่หน้ากากเป็นอันตรายป้องกันโควิดไม่ได้ เจมส์ทอปนี่แพทย์ทางเกี่ยวกับสูตินารีเวชเขาบอกว่าการฉีดวัคซีนทำให้สตรีแท้งอ่า อีกสองคนก็บอกคนป่วยจากวัคซีนมากกว่าการติดเชื้อโควิดหรือไข้หวัดใหญ่รุนแรงกว่าโควิดเนี่ยมีประวัติการเผยแพร่ข่าวปลอมเกี่ยวกับวัคซีนหมดเลยเหมือนพยายามให้สังคมไม่เชื่อในแพทย์แผนปัจจุบันแล้วไปเชื่อในยาทางเลือกนี่คือให้เห็นเลยว่ามีการทำงานกันเป็นทีมนะฮะถามว่ามีได้รับผลประโยชน์ไหมอ่ะเนี่ยก็ดูแล้วกันฮะเขาอยู่ในบริษัทที่เผยแพร่ยาทางเลือกที่อ้างว่ามีประโยชน์ในการถอนพิษโดยไม่มีหลักฐานยืนยันนั่นเองนะครับอืม
<unintelligible> ครับ อา เรารู้อยู่แล้วว่า เอ่อ บริษัทผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร หรืออาหารเสริมอะครับ บางครั้งก็จะใช้คำที่ อ เอ่อ บางคำไม่ได้ บางคำได้นะครับแล้วก็ต้องไม่ได้
อืม
ไม่ได้ทำให้มันเป็นยา ไม่ได้ทำให้มันมีความสามารถในการรักษา ไม่ทำให้คนเข้าใจแบบนั้นนะครับ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าย้อน เรา เอ่อ ย้อนสไลด์ สไลด์หน้าที่แล้วเนี่ย เห็นชื่อคำบนเว็บไซต์ของเขาเลยนะครับ You can now counteract harmful spike protein โอ้โฮ
อืม
ก็คือ
ใช่
เอาล่ะ ถึงเวลาแล้ว และบัดนี้คุณก็สามารถจะรับมือกับ Spike Protein ที่อันตรายได้แล้ว แล้วก็ปึ้ง
ครับ
ขวดยานะครับ
อืม
ขวดเครื่องนี้
ครับ
ไอ้ขวดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่ง
อืม
น่าสนใจนะครับว่า จริง ๆ ข้อความเนี้ยเป็นข้อความที่แบบสร้างความเข้าใจผิดหรือเปล่า?
ใช่อันเนี้ยตรงจุดเลยนะครับคือเหตุผลที่ทำไมมันถึงขายได้เนี่ยเพราะว่าเขาเป็นฐานะเป็นอาหารเสริมซึ่งเป็นอาหารเสริมเนี่ยไม่จำเป็นต้องผ่านอย.นะแต่ข้อกำหนดของอาหารเสริมในกฎหมายของสหรัฐเนี่ยคือเขาห้ามโฆษณาในเรื่องสรรพคุณในการรักษาโรคก็อย่างที่คุณโยบอกแต่จุดตายก็คืออันนี้แหละ
อืม
counteract harmful spike protein บอกว่ามีผลในการรักษาโรคจากโปรตีนหนามอันนี้คือผิดเลยนะถ้าเป็นในฐานะของอาหารเสริมพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
แต่ก็
เข้าข่ายนะโฆษณายาผิดประเภทนั่นเองถามว่าผิดไหมผิดแต่ถามว่ายังขายอยู่ไหมเนี่ยลองไป search ใน Amazon ก็ยังขายอยู่นะครับมีข่าวว่าถูกได้รับจดหมายเตือนเนี่ยก็เนี่ยนะก็ยังขายอยู่ได้นะครับก็เป็นหน้าที่ของประชาชนนะที่ต้องเฝ้าระวังสิ่งเหล่านี้นะเวลามีโฆษณาอาหารเสริมอะไรเนี่ยก็ต้องพยายามศึกษาด้วยว่าจริงๆมันน่าเชื่อถือไหมนะไม่งั้นเราก็เสียเงินไปฟรีส่วนคำถามว่าตกลงแล้ว
ครับ
mRNA กับโปรตีนหนามเนี่ยมันอยู่ในร่างกายเรานานไหมนะครับจำเป็นต้องล้างออกไปไหมนะครับคนที่ให้ความเห็นของเราในประเด็นนี้คือเดวิดอาร์วอลนะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์โปรตีนและชีวโมเลกุลนะครับ
ครับ
เขาบอกว่าการล้างพิษโปรตีนหนามเนี่ยจากวัคซีนเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นเลยนะเพราะว่ามันจะอยู่ในร่างกายเราไม่กี่วันเท่านั้นเองนะอย่าง mRNA เนี่ยฉีดเข้าไปแล้วพอมันไปเปลี่ยน mRNA เป็นโปรตีนแล้วมันจะอยู่ในร่างกายเราเขาประเมินว่าประมาณหลักวันไม่กี่วันนะครับส่วนพอมากลายเป็นโปรตีนหนามแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในร่างกายเราประมาณหลักสัปดาห์นะอันนี้คือคนทั่วไปนะแต่ก็จะมีบางคนที่อาจจะอยู่นานกว่านั้นแต่ถ้าเป็นคนทั่วไปมนุษย์ทั่วไปเนี่ยเนี่ยหลักถ้า mRNA หลักวันโปรตีนหนามหลักสัปดาห์นะครับแต่ต้องดูด้วยว่าอวัยวะส่วนไหนและในเลือดเนี่ยก็อยู่ประมาณนี้หลักสัปดาห์แต่ถ้าเกิดไปดูที่ต่อมน้ำเหลืองเขามีงานวิจัยเหมือนกันของโลเจนและคณะเขาพบว่า กลุ่มตัวอย่างที่ฉีดวัคซีนเข็มที่สองเนี่ยครับสามารถตรวจพบโปรตีนหนามในต่อมน้ำเหลืองหลังฉีดวัคซีนเนี่ย ถึงหกสิบวันก็มีนะอ่าถ้าเป็นต่อมน้ำเหลืองเนี่ยอาจจะอยู่นานหน่อยนะซึ่งโปรตีนหนามเนี่ยจะอยู่ในอวัยวะนี้นานกว่าอื่นๆเพราะว่าเป็นที่อยู่ของเซลล์ภูมิคุ้มกันในร่างกายนั่นเองอย่างที่เราเห็นบางคนฉีดวัคซีน mRNA แล้วต่อมน้ำเหลืองโตนะครับนะแต่หลายคนอาจจะกังวลว่าเอ๊ะมันจะเกี่ยวกับมะเร็งต่อมน้ำเหลืองไหมก็อย่างที่สัปดาห์ที่เราคุยกันเขาไปตรวจสอบอยู่แล้วความสัมพันธ์มันไม่มีต่อมน้ำเหลืองโตหลังฉีดวัคซีนไม่ใช่เรื่องน่ากังวล นั่นเองนะครับ แล้วมันมีอีกอันหนึ่งก็คือโปรตีนหนามกับการป่วยเป็นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ อ่าก็มีงานวิจัยเหมือนกันเดวิดอาร์บอลเนี่ยก็อยู่ในทีมวิจัยด้วยนะครับเขาตั้งสมมติฐานว่าโปรตีนหนามเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กับอาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหรือเปล่านะครับอันนี้เขาไปตีพิมพ์ในวารสาร Circulation เมื่อมกราปีที่แล้วนะปี สองพันยี่สิบสาม เขาแยกกลุ่มตัวอย่างเป็นสองกลุ่มนะเป็นคนฉีดวัคซีนแล้วร่างกายแข็งแรงนะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบแล้วก็ไปตรวจสอบระดับโปรตีนหนามในเลือดนะปรากฏว่าคนที่ป่วยเป็นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี่ยมีปริมาณโปรตีนหนามในเลือดเยอะกว่าคนที่ฉีดแล้วร่างกายปกตินะส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ชายแล้วก็อายุน้อยนะที่กลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่อายุเฉลี่ย สิบหกถึงสิบห้า ปีเท่านั้นเอง อ่ะก็พบว่าเนี่ยอาจจะมีความสัมพันธ์หรือเปล่านะว่าการมีโปรตีนหนามอยู่ในร่างกายนานอาจจะมีความเสี่ยงให้เป็นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบแต่ว่าอย่างไรก็ดีผลมันจะออกมาอย่างนี้เขาก็บอกว่าอาจจะต้องมีการศึกษาเพื่อยืนยันเพิ่มเติมว่ามันมีความสัมพันธ์กันแค่ไหนแล้วก็ยังบอกเลยว่าผลวิจัยครั้งนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเรื่องประโยชน์และความเสี่ยงของการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะเขาบอกว่าการฉีดวัคซีนยังไงก็ป้องกันการป่วยหนักและเสียชีวิตจากการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้มากกว่าผู้ไม่ฉีดเช่นเดิมนะครับ อีกอันนึงที่เขาอ้างว่าจะช่วยได้เนี่ยก็คือช่วยรักษาลองโควิดได้ด้วยก็ถือเป็นอาการป่วยเรื้อรังที่เกิดขึ้นหลังจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีที่รักษานะครับก็ยังต้องเรียกว่ารักษาตามอาการไปเป็นอะไรก็รักษาตามอาการนั้นซึ่งคำแนะนำที่ดีที่สุดนะของแพทย์ก็บอกว่าก็ป้องกันอย่าติดโควิด หรือติดโควิดและอาการอย่ารุนแรงเขาก็พบว่าถ้าติดโควิดรุนแรงเนี่ยโอกาสที่เป็นลองโควิดก็เยอะกว่านะแล้วก็มีการค้นพบว่าถ้าเกิดตอนติดโควิดเนี่ยใช้ยาต้านไวรัสตัวนี้นะแพ็กโลวิด โอกาสที่จะเป็นลองโควิดก็จะน้อยลงนะหรือบางตัวนี้อันนี้เป็นยา รักษาสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน เมทฟอร์มินก็บอกใช้ตอนที่ป่วยโควิดก็ช่วยลดการเป็นลองโควิดแต่ทั้งหมดต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับว่าจะใช้ได้ไหมบางคนอาจจะใช้ไม่ได้บางคนอาจจะใช้ได้ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับ ซึ่งการที่การวิจัยเกี่ยวกับลองโควิดที่ต้องใช้เวลานานกว่าจะคิดค้นยาขึ้นมาได้เนี่ยก็เปิดช่องทางให้ผู้ไม่หวังดีหาประโยชน์จากคนที่กำลังทรมานจากการป่วยนะครับที่พยายามหาวิธีรักษา ลองโควิดอย่างเร่งด่วนนี่ก็ถือว่าเป็น เหยื่อเลยในการเชื่อในการซื้อยาเหล่านี้แม้ว่าอันนี้เป็นสูตรนี้เป็นสมุนไพรนะอาจจะไม่ได้มีอันตรายเหมือนกับ ซี ดี เอส นะครับแต่ถ้าเกิดรักษาไปแล้วไม่ได้ผลมันก็ไม่มีประโยชน์นะแถมเป็นการเสียโอกาสด้วยแทนที่จะรักษานะแนวทางที่ถูกต้องก็พลาดโอกาสตรงนั้นไปอันนี้ต้อง